เฮ้ย เหยียบ นั่นแหละ เห็นปะ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วนะ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ดูครับ มีไซส์ มีไซส์
พาฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดันฉัน ท้องฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝันนั้นยังอีกยาวไกล ไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝันจะไม่หยุดยั้ง จะไม่ท้อ ฝันมันยังอีกยาวไกล ไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝันจะไม่หยุดยั้ง จะไม่ท้อ ลมซัดฝนเข้ามา
สวัสดีครับกับผมนะครับหมูโอ๊ตนะครับช่องยับเยินฟิชชิ่งนะครับ นี่ว่าออกหมายธรรมชาตินะครับนะเป็นหมายที่ว่าผมเคยมาเมื่อรอบที่แล้วเป็นหมายเขื่อนดินก็อันนี้เป็นแพใหม่ที่ผมเพิ่งมานะครับครั้งแรกเป็นแพ เขาเรียกว่าแพส้มนะครับเนี่ยครับนะถือแพถือว่าดีมากนะครับ บรรยากาศวันนี้ฟ้าปิดนะครับแต่ก็ เช้ามามีลมครับน้ำเป็นคลื่นเลยนะครับก็ต้องรอดูนะครับนะเลยอีกทีนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โหรีบแล้วเรา
รีบประกอบเลยครับ
นี่ครับนะ ก็บรรยากาศก็ถือว่าสวยงามครับ มีเมฆเต็มภูเขาไหมครับ ด้านหลังนี้ก็ตีน่าจะตีเบ็ดได้นะแต่ พี่วิรอนบอกว่าข้างหลังเนี่ยตอเยอะนะครับ ก็น่าจะเป็นหินนะครับ แพนี้ถือว่าดีกับแพที่ผมมารอบไปแล้วนะครับนะ พาไปดูนะครับนี่ ก็พื้นนี่ ปูให้อย่างดีนะครับนี่ครับ นั่งสบายนะครับ มีถังน้ำแข็งให้นะครับอยู่ข้างครับ นี่ครับถังน้ำแข็งครับ มีกะเพรานะครับผัดกะเพราได้นะครับนั่นครับ ส่วนห้องครัวก็ อันนี้เบอร์นะครับนี่ครับแพวิลอนแพตกปลานะครับ 0822258358 ครับ ก็มีปลั๊กสามตาให้นะครับ อันนี้พี่รอแจ้งว่าน้ำนะครับสามารถเปิดได้เลยครับนี่ครับ อย่างเจ๋งนะครับ ถ้ากดนี้นะครับปั๊บ เปิดนี่ครับโอ้โหนะครับ อย่างดีครับ นี่ครับปิดครับ ส่วนนี่ครับมีเครื่องครัวให้นะครับนี่ครับเครื่องครัวก็มีครบนะครับ ทำให้อย่างดีครับ น้ำกดได้นะครับเปิดได้เลยครับจากปั๊มครับ อันนี้เป็นห้องไฟนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับนะผมขอเตรียม เบ็ดสักครู่ครับโอเคครับ โอเคครับนะ ที่ผมลองเอาเหยื่อขนมปังหอยปลาครับ นี่ครับขึ้นกินกันนัวแล้วครับนะ เป็นปลาเก็ตนะครับขึ้นกินรอบแพเลยครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เหยื่อที่ผมใช้นะครับนี่ครับนะเป็นนี่ครับ เหยื่อตกปลานะครับรำบ่มยับเยินนะครับ ฝากด้วยนะครับนะ1ถุงนะครับ3 กิโลนะครับ โอเคครับรอติดตามนะครับ โอเคครับนะ ผมก็ตีเหยื่อเสร็จครับตอนนี้เอามาทั้งหมด7คันนะครับก็ เป็นตะกร้อวิ่ง3แล้วก็ตะกร้อหน้าดิน4นะครับก็โอเคครับรอติดตามครับผม อยู่ครับอยู่
อยู่เว้ยอยู่เว้ย
นี่ไงบอกแล้วอยู่ใต้แพ
แหม
นี่ครับ นี่ครับนะนะ แต้มแรกมาแล้วครับ มันอยู่ใต้แพครับ โอ้โห โอเคครับ บอกแล้วมันอยู่ใต้แพด้วย
อยู่ไหม นี่แหละ
ครับนะนะ เริ่มเข้ามาแล้วครับตอนนี้ ตะโกก ไหลสวยครับ โอเคครับ เลือกเลย เยอะแล้วแกะในช่องดิ ครับมาแล้วครับตัวรู้ครับ มันอยู่ใต้แพ บอกแล้ว มันอยู่ใต้แพตอนนี้มาแล้ว
มาแล้ว
มันอยู่ใต้แพ มันเริ่มมาแล้ว นี่ครับนะนะ นี่ครับกินรัวครับตอนนี้สี่คันติดเลยครับ นี่ครับไม่ได้แกะไม่ได้ปั้นเยอะเลยครับ โอเคครับลำบ่มยับเยินครับ
ใหญ่ไหมเนี่ย
โอ้ย
ใหญ่ไหม
ไม่รู้พี่ อยู่ ดึงโง่ตรงเนี้ย
ใหญ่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 
นี่ครับนะนะตะโกกสวยเลยครับ จิกขอบปากครับจินุเบอร์2นะครับนะนะโอเคครับผม นี่ครับนะนะตอนนี้เป็นเวลามา9 โมงเช้านะครับพี่รวยทำกับแกล้มนะครับตอนนี้
เหลือหิวข้าวเว้ย ดำไปแล้ว
เป็นอะไรพี่แหนมทอดใช่ไหมพี่
ใช่หางดำไปแล้ว
นี่ครับ ยอดครับน่ากินครับมีกลิ่นหอมไหมครับเอ้ย โอเคครับพี่รวยจัดแล้วครับนี่
ดำเลยวะ
มากินฝีมือพี่รวยครับ มีเชฟดองไม่มาครับ ครอบครัวจำเป็นครับวันนี้ครับ โอเคครับนี่ครับยับเยินครับเสื้อใหม่ครับฟิชชิ่งครับ โอเคครับผม ดึงเบามากครับนะนะ นี่ครับ อันนี้อันนี้มา นี่ครับ แหนมมาครับโอ้โหน่าจะมีไซส์ครับขึ้นมาเลยครับยกมาเลยปึ๊บโอ้โหนี่ครับนะนะตะโกกครับโอ้โห นี่ครับ โอเคครับไปเลย thank you เยี่ยม
อุ้ยดีใจอุ้ย
นรวยครับจัดแล้วครับนะ แหมไม่รู้ปลายดึงครับ มาแล้วมาแล้วครับยกขึ้นมาเลยพี่ยกมาเลยนี่โอ้โห ตะโกครับนะไซส์สวยเลยครับโอ้โหไซส์นี้ครับ ที่เขื่อนดิน ท่าปลาตะดิดครับเยอะมากครับนะโอเคครับ รำบ่มยับเยิน โอเคครับนะมาตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงแล้วนะก็มีปลาเข้าเรื่อยๆนะแต่ว่าห่างตัวหน่อยนะครับ ก็ช่วงบ่ายวันนี้ถือว่าแดดเริ่มออกนะครับ ก็พอดีมีแพคาราโอเกะมา2แพข้างหน้าฟังเพลงเพลินหลับสบายเลยครับตอนนี้ โอเคครับผม ดึง
จับไหม มาเลยครับ
โอ้ย โอ้ยโหทีนี้ไม่ถ่ายแล้วก็โม้เต็มที่เลยก็คุยเต็มที่เลย โอเคครับนะ เมื่อกี้กดเต็มข้อแล้วแค่ปลายปากเห็นไหมครับ ใช้ตะกร้อวิ่งเบอร์2นะครับโอเคครับ โอเคครับงั้นมาตกปลาท่านครับ วันนี้เวลาประมาณ5 โมงเย็นนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ไล่ตีใหม่ครับเมื่อกี้ตอนช่วงบ่าย อากาศดีจัดแอบหลับมาครับไม่ได้ตกปลาเลยครับ ก็ฝากด้วยครับนะ นี่ครับเหยื่อตกปลานะครับ รำบ่มยับเยินนะครับถุงใหญ่3 กิโล120 บาทนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ โอเคครับผม โอเคครับนานะตกปลาท่านครับ ในเวลาประมาณ6 โมงเย็นนะนะนี่ครับบรรยากาศยามเย็นก็ ถือว่าใช้ได้เลยครับนะใครจะมาพักผ่อน มาตกปลาพาครอบครัวมาเล่นน้ำถือว่าที่นี่ถือว่าครบครันนะครับ ที่ผมมาพี่รวย2 คนนะครับช่วงนี้โควิดเลยมาน้อยนะครับก็นี่ครับ ตอนเย็นจัดหมูกระทะนะครับชาบูครับ แต่ฝากเรื่องนะครับ พี่วิรอนบอกว่า คนที่มาแพนะครับของอะไรที่ของตัวเองครับอย่าเอากลับไปนะพอดีนี่ครับกระทะพี่วิรอนหายไปหนึ่งอันนะครับ นี่ครับผมก็เลยไปขอแกมาครับแกบอกรอบที่แล้วของแกหายไปครับ ก็ฝากนะครับอะไรไม่ของเราก็อย่ากลับไปนะครับ ก็โอเคครับนะเอาตามตอนต่อไปนะครับโอเคครับผม โอ้นี่ครับนะเรือจัดครับตอนคืนครับประมาณ2 ทุ่มครับ หลังกินหมูกระทะกันเลยครับพอดีไม่รู้ว่าได้ปลาครับ เก็บเบ็ดมาติดตัวเลยครับ โอเคครับสวยๆครับ สวัสดีนะยามเช้าทุกท่านนะครับวันนี้ก็วันที่2แล้วนะก็วันนี้ผมก็เพิ่งตื่นเวลาประมาณ6:30ครับตอนนี้ ก็ถือว่าอากาศดีแจ่มใสนะครับฟ้าปิดครับนะ ก็ ผมก็จะเริ่มลงเบ็ดกันนะครับเช้านี้ ก็ผลงานเมื่อวานนี้แต่ว่าก็พอได้ครับไม่เหงานะครับ นี่ครับก็มีพวก แขกต่างๆเดินเล่นกันบนเกาะเห็นไหมครับ ก็รับชมบรรยากาศยามเช้าครับฟินๆนะครับ บรรยากาศผมเมื่อคืนก็ประมาณนี้ครับนะเนี่ยครับ ผมก็นอนในเต็นท์นะครับพี่รถก็นอนที่นอนเก้าอี้ครับ แพนี้ดีมากครับมีคำตายเห็นไหมครับโอ้โหเจ๋งครับ ก็โอเคครับนะขอเปลี่ยนเหยื่อสักครู่ครับ นะตีคันเดียวโดนแล้วครับ เฮ้ยกระดิ่งร่วงโอ้โหร้อย นี่ครับ ตีคันแรกกระโดนเลยครับนะ นี่ครับผม โอเคครับ เฮ้ย นะครับเอาละครับคุณปลาอะไรครับ อุ้ยดูครับ ดึงแรงมากครับตกใจเลยเมื่อกี้ครับ นี่ครับตะเพียนครับโอเคครับผม
มาแล้ว
3 แต้มแล้วนะ
มาครับยามเช้า ใช้สวยๆเลยครับ
โอเคพี่แกะไว้ นี่ครับ เหยื่อคันแตกก็เอาเลยครับ รัวครับแต้มไซส์นี้ กินฝั่งนู้นครับ ใส่สวยเลยครับ โอ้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  ไหนไม่รู้ไหนไม่รู้ นี่ครับโอ้ ดึงแรงมากครับเต็มปากเลยครับ หลามบ่มแบบเยอะครับผม มาแล้วครับนะ มีปลาครับเต็มมือเลยครับ สู้เลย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 
กดไหมต้องกดไหม
ตักเลยตัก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  เลยตัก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 
เบ็ดน้อยเบ็ดน้อยเบ็ดน้อย
เฮ้ยลอกมือแบบว่า
เบ็ดน้อยเบ็ดน้อย
ล็อกมือหาอะไรมันไม่ตัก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 
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ ครับนะมีสายครับมีสายครับมีปลาอะไรครับ ตัวเหยียบโอ้โหนั่นแหละเห็นปะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วนะโดนอาชาแล้วครับโดนแล้วครับ อยู่ปะ ไม่รู้ครับมีไซส์มีไซส์ ไหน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  ดูดิพี่ให้มันลอยพี่มันไม่ลอยเนี่ย ให้มันลอยมันลอยมันลอยยกให้มันลอยพี่ ให้มันลอยมันลอยมันลอยมันยอนพี่เอาให้มันลอยมาอุ้ย
ปลาอะไรวะ
อุ้ยเบ็ดโอ้โหนี่มันอ่อนวะพี่ อ่อนวะพี่ลากมาลากมาลากมาลาก ลากมาลากมาลากมา โอ้ย
อะไรวะบ้าปะ
โหน้านี่ครับเห็นไหมครับ
บ้าปะ
เช้านี้ครับเซลฟี่ครับมาแล้ว โอ้โห โอเคครับผมนะเมื่อกี้ผมก็ ปลาของไม่รวยฝั่งนี้กินครับแต่ว่าผม ยกมาแล้วทีนี้ เบรกมันไม่ไหลครับก็เลยเล่นกันนานหน่อยครับ นี่ครับนะน่าเป็นปลากระสูบนะครับ นี่ครับใสสวยเลยนะครับ เป็นตะขอจีนูนะครับเบอร์2แต่ว่าจิก2ตัวครับก็เลยเอาอยู่ครับแต่โอ้แต่ง้างนี่ครับนะตะของ้างเลยครับเห็นไหมครับ ยังได้ตัวนะครับโอเคครับผม นะฝากด้วยนะครับนี่ครับเหยื่อตกปลานะครับ รำบ่มยับเยินนะครับ ตัวนี้ผมเดาว่าประมาณสัก โอ้ ตะโกกครับ ใสสวยเลยครับ เต็มปากครับนะ นี่ครับ เราจะเปลี่ยนเหยื่อล่อตรงหน้าเลยครับโอเคครับผม ปูน้ำปัดปูครับ นี่ครับนะอาหารเช้านี้ครับจัดโดยเชฟรวยนะครับ แล้วพี่หมูทอดนะครับ
หมูสะดุ้ง
ไหนพี่ เด็ดเด็ด
เด็ด
หมูสะดุ้งนะครับ
หมูสะดุ้ง
นี่ครับ ยามเช้านะครับตอนนี้มา8:30นะครับ
เราต้องเตรียมหมูยอมาด้วยนะครับมาหวังปลาดับหน้านี้ก็ไม่ไหว
อ๋อโอเคครับโอเคครับ โอเคครับ
กล้อง
อยู่ครับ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 สู้ครับสู้ครับ ตึงมือเลยตึงมือเลย ไปแล้ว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 
โอ้ย
โอ้ย นี่ครับถือว่ามันสู้จังใสสวยไหมครับ โอเคครับผม โอเคครับนะ ตอนนี้เวลาประมาณ 3:30 นะครับ ก็เราเวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็เพราะว่านัดพี่เอาไว้ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับเมื่อกี้ก็โดนตะเพียนไซส์เท่าใหญ่กับมือไว้1ตัวครับสวยๆเลยครับ ก็ ไม่อยู่ ก็เวลา1 ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวเราจะตีเหยื่อน่าจะสุดท้ายแล้วครับแล้วก็ ลุยกันต่อครับ โอเคครับผมฝากแล้วนะเหยื่อตกปลานะครับรำบ่มยับเยินครับ โอเคครับนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายนะครับก็จะจบคลิปแล้วนะครับวันนี้ปลารวมน่าอยู่ประมาณ 50-60 ตัวนะครับถือว่าไม่เหงานะครับ นี่ครับแล้วก็มีนี่ครับลงมาเมื่อเช้าครับนะ น่าเป็นปลากระสูบครับ ไซส์เกือบ2 โลนะครับสวยๆครับของอร่อยนะครับจัดมาได้เมื่อเช้าครับ เบ็ดเกือบยกกลางครับ
วับวับ วับ
ก็ ฝากกันนะครับนะนี่ครับเหยื่อตกปลานะครับรำบ่ม ยับเยินนะครับจะมีถุงเล็ก1 กิโลแล้วก็ใหญ่ 3 กิโลนะครับก็ฝากด้วยครับนะ ก็สำหรับที่มาที่นี่นะครับตกปลาแพวิลอนนะครับก็เบอร์โทร 0822258358 นะครับค่าบริการ200 บาทต่อ1คืนนะครับก็ถ้าเกิดมาเช้าเย็นก็100 บาทเท่านั้นนะครับบรรยากาศที่นี่ถือว่าให้10 เต็ม 10เลยครับนะ ก็ วันนี้ก็ขอกันลาด้วยเท่านี้นะครับ โดยมีแนะนำไหมพี่
ก็เตรียมน้ำมันทอดให้ครับน้ำมันทอดจะไม่มีนะครับน้ำมันทอด เดี๋ยวจะมาว่าน้ำมันทอดไม่มีครับ
โอเคครับนะ ถ้าเกิดใครจะทอดปลาก็เตรียมน้ำมันทอดมาแล้วนะครับ
ได้ เราน้ำมันทอดครับ
ก็ฝากด้วยนะครับนะ
โอเคครับ
ยับเยินฟิชชิ่งนะครับสวัสดีครับ